Defeated. You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. Double kill. Your team has destroyed a tower. You have defeated an enemy has been defeated. Ultimate.
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผม ValrestTH กันอีกแล้ว วันนี้เราอยู่กับ Wukong
สายตาข้ามองทะลุปรุโปร่ง
อาดูเอียน นายมันถึก แล้วก็แรงด้วยไม่สู้ไม่ได้ ไม่อย่า
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
First blood.
เฮ้ยอันดูอินออฟเฉย สู้อาดูอินไม่ได้
An ally has been defeated.
เย็นเพื่อนต้นเกมคีกูยังน้อย นี่เป็นไง ไอ้ที่แทบไม่เข้า ไม่เข้า
Enemy double kill.
ไปดีกว่า ไอ้ไม่เข้าเลย อาดูอิน อาดูอินใจเย็น คลิปในออฟเรนน่ะนายเอาไปเถอะฉันไม่อยากได้ อุ้ยเพนมา อะชวบ จับลิงมันยากไอ้น้อง
An enemy has been defeated.
อินไปแล้วคีคลิปเอามานาด้วย
Dragon and Slayer have appeared.
ไปหาเพื่อนก่อนอาร์อินโลขนาดนั้นก็ต้องไปบวกแน่นอนนั่นไง แล้วด้วยกูไม่ช้า
Ultimate. Enemy double kill.
โอ้อีนิสโอ้ไล่อีกเนี่ยไปสี่ตัวเลย
Defeated.
แล้วไงสี่ตัวแล้วไงแล้วไงโอ้ ไปแล้วไปแล้วติดขี้ติดขี้
Defeated.
ใจะเย็นเพื่อน เกือบได้เพิ่มเกือบได้อีเลนด้วยนะเมื่อกี้ อีเลนจะตาย อันนี้อินมาหรือยัง มาแล้ว เอาเงินครับเอาเงิน น่ากลัว น่ากลัวผมสู้อาร์อินไม่ได้ มาหลอดไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ โอ้อาร์อินกำลังโดนลุม
Shut down.
ป้อมเลนมังกรของเรา
เอาแดงแล้วกัน มาไม่ทันก็ขอแดงแล้วกัน ใครเอาก็ได้อย่าให้ฝั่งนั้นเอาก็กัน โอเคเมดได้ ไรอีกนี้มันก็ตัวตีธรรมดาอยู่ไม่เป็นไร แต่มันตัวเบิร์ดก็ใช้แดงไม่ค่อยคุ้มหรอก เราเบิร์ดตายไว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ส่วนอีกนิดก็ตีเรื่อยๆก็ใช้แดงคุ้มอยู่ เฮ้ยเพนมาเพนมาขออีกสักตัวไปแล้ว โอ้เพน น่าบังอาจ เยอะนะเนี่ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ได้เวลาฟิกเกอร์เข้าจะ ทำไมมีแต่อาร์อินวะ
Enemy has been defeated.
ตอนนี้เมจไปนู่นหมดแล้วอ่ะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
โอ้โหโอ้โหไป ละ
creep กำลังถูกส่งออกไป
บ๊ายบายอาดูอิน มีใครให้ตีอีก มีอาดูอิน อาดูอินอาดูอินก็ได้ไปแล้ว
Defeated an enemy.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ความตรงนี้ น่าจะปลอดภัย บอกเลยว่าเกมนี้
You have been defeated.
อ้าวเฮียเอ้ย เมื่อกี้ กับตอนนี้ขาดมีของเคะ มีดาบเคะแล้วนะเพื่อน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
บอกเลยว่าขี้แรง ตีป้อมตีป้อม มีใครจะมาซ่ากับลิงหรือเปล่าเก็บมานาโชว์ โชว์ใครวะอุ้ยเพนมา อุ้ยมันตีผมแต่ผมไม่ดาบขี้ดาบขี้อ่ะดาบขี้รู้จักป่ะ ขี้มันไม่เข้าป้อมขี้ ตี ไม่ขี้ตีขี้โอเคไปแล้ว โอ้โหอาร์ดีอินมา ฟาร์มป่าแทนแล้วกัน เขาบวกกันแล้วมันลอยก็ตาย อาร์ดีอินก็ตาย ทำไมเนี่ยโอ้โหเฮ้ยมันไล่มันไล่ เฮ้ย support ตะบางตาย อยากได้ฟ้าจังเลยคิดว่าแต่ผมมีฟ้าแล้ว จังไหม เพนอยู่นู่น
ไปซุ่มรอที่พุ่มไม้นั่นก่อน
เพนเอาของมั้ง เฮ้ยอีริน
โจมตี Dark Slayer
อีรินอีรินตายข้ามมาเลยคอมโบเมนลิง ปูลิงปูลิง ไปแล้วแอน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
จะเย็นโอ้เพนมาไปแล้วบายบายพี่ น่ารักจังเลย
รวมตัว
โอ้โหคอเช็คเช็คพุ่ม
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
แมวสองตัว มันบวกได้นะมันหลัดมาไม่ได้ดู ไม่แต่มีคนเข้ามาตายมีคนเข้ามาตาย ตายเสีย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนโดด เฮ้ยมีการกดล้างด้วย อุ้ยไม่ถึงว่ะ ไม่ไหว
An ally has been defeated.
ไม่ไหวไม่ไหว ไปแล้วไปแล้ว นายโดดดีนะเพื่อนแต่ว่าเขากดล้างน่ะ แล้วก็แคลรี่ไม่อยู่แคลรี่อยู่นู่น ใครมาตีแอนดูอิน นายทำลายแท้งนายก็รู้ว่านายเป็นความเสียหายเวทแล้วนายไป ทำลายแท้งอย่างนั้น
Destroyed a tower.
แทงตั้งไม่น้อยต้นเกม กลับบ้านกันดีกว่า มาเอามังกรกันนี่ติดคิจะเข้า ไม่คี400คี1,200ไอโซยิงโอ้ไอโซ
An ally has been defeated.
อ้าว ลมกูโดนลมตายไปแล้ว
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยอีกนิดเดินไล่อีกนิด
An ally has been defeated.
ใครทำเพื่อน ผม
Bloodbath.
ไปแล้ว
Double kill.
หันป้อมพอให้แตก แตกไหม
Your team has destroyed a tower.
แตก กูก็แตก โอ้มันเปิดแมปกูไม่ด้วยเออ กูตาย
An enemy has been defeated.
โอ้ตรงกลางบวกกันแล้วกูเคลียร์คลิปล่างอยู่ หรอ
An ally has been defeated.
มาแล้ว มาลาดครับไม่มีอะไรเกิดขึ้น
Enemy.
พี่มันต้องจบหรือเปล่า ไคลี่มันตายแล้ว
Super
ซับก็ไม่อยู่
Destroyed a tower.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
อ๋อ ห้าวก็เปิด เปิด เปิดมันตาย
Enemy has been defeated. Enemy ultimate.
มันก็ตายอ่ะมาดิ
An enemy
กูเป็นลิงกูก็เปิดได้ด้วย แล้วก็เป็นชัยชนะของเรา
Victory!
แล้วก็ victory กันเลย เป็นห้อง assassin ซะด้วย 11.7 ทำไมมันคือ carry หมดเลยวะ เฮ้ยหรือเงิน fighter แล้วก็ MVP เป็นของ mage mage สุดเดินเกมตึง damage 30% เราเป็น assassin ก็ damage แค่นี้แหละ บุย ทุกคน อย่าลืม subscribe ช่องเราด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา